มาอีกหนึ่งสาวแล้วกันนะคะ ค่อนข้างจะแบบหายไปพักใหญ่เหมือนกันนะคะสำหรับหมออ้อย หรือว่าหลายๆคนก็จะเรียกว่าคุณเจนนี่
ค่ะ
หมออ้อยนะคะ ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าสวยขึ้นกว่าเดิมไปทำอะไรมาก็ไม่แน่ใจจริงๆนะคะ ดูสิ ยังเป็นสาว สองพัน ปียังไงก็อย่างนั้น แล้วก็เขาเคยออกมาบอกว่าเขาเนี่ยจะไม่รับงานเซ็กซี่แล้วก่อนหน้านี้นะแต่ว่าล่าสุดหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแต่งานเซ็กซี่เซ็กซี่ตลอดเวลาเลยแถมแบบมีการรับงานเดินแบบชุดว่ายน้ำด้วย
ค่ะ แล้วดูการออกงานวันนี้นี่คือแค่การออกงานยังแต่งตัวขนาดนี้เลยนะคะ
โอ้
คนเลยมองว่าเออคุณเจนนี่คะแบบกลืนน้ำลายตัวเองหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้บอกว่าจะไม่รับงานเซ็กซี่แล้วนั่นเอง
อืม
และก็มีกระแสมาว่า หรือว่าเพราะว่าค่าตัวสูงก็เลยรับ
ก็เลยรับ
เออ นั่นแหละอ่ะไปเคลียร์กันหน่อยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะ
<laughs> เออ
เพราะว่าโดนกระแสโจมตีมาด้วย
ใช่แล้วแฟนคลับว่ายังไงบ้างนะคะ อีกหนึ่งเรื่องเรื่องของหัวใจ มีหนุ่มๆเข้ามาจีบบ้างหรือเปล่า เพราะยังเป็นยังคงเป็นสาวสวยสาวฮอต คือตั้งใจจะแต่งงานหรือเปล่า เพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะเงียบเนาะเขาไม่ค่อยพูดเรื่องความรักเท่าไหร่ด้วย
อืมอ่ะหรือว่ามุ่งแต่งานหาแต่เงินอะไรแบบนี้ หรือว่ามุ่งไปทางปฏิบัติธรรม เพราะว่าก็มีข่าวมาอย่างนั้นเหมือนกันนะ
โอ้ ค่ะอ่ะ ต้องให้ตอบแล้วละว่ายังไงบ้าง
คือมีมันมีอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอายุน้อยๆทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุน้อยๆบอกได้เลยว่าตอนนี้ไม่ใช่คอนเซปต์หมออ้อยแล้วก็ไม่ได้เคยคิดจะเอาคอนเซปต์เด็กน้อยมาเป็นแฟนคือตอนนี้มีงานค่อนข้างเยอะเพราะว่าอยากใช้ชีวิตสุดท้ายบั้นปลายเนี่ยทำงานก๊อกสุดท้ายใช้ชื่อเสียงที่มีอยู่ก๊อกสุดท้ายพี่ตั้งจิตอธิษฐานไปแล้วว่าพี่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์ไม่ได้บวชนะคะแต่ว่าจะยึดหลักทางพุทธศาสนาเนี่ยคือใช้ชีวิตเช่นอาจจะไปปฏิบัติธรรมบ้างทำบุญบ้างแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวหรือว่าคนที่รักเราคือไม่ได้กลืนน้ำลายนะคะเคยถ่ายเพนท์เฮาส์ฉบับพิเศษเมื่อห้าปีที่แล้วนะคะแล้วก็ประกาศไปแล้วว่าจะไม่ถ่ายเซ็กซี่อีกแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้ถ่ายแบบครั้งนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืม
เดินชุดว่ายน้ำครั้งแรกนะคะบนรันเวย์แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อยู่ในประเด็นที่ว่ากลืนน้ำลายแล้วมาถ่ายแบบเพราะว่าถ่ายแบบคงไม่ได้รับอะค่ะ
ค่ะ อืม อืม ตัดสินใจว่าเราจะไม่ถ่ายแบบเซ็กซี่แล้วหรือยังไงคะ
ไม่ถ่ายด้วยอายุด้วยแล้วก็
อืม
คนอาจจะติมากกว่าชมเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยคิดว่าอยากจะผันตัวไปเป็นนักธุรกิจ
แล้วตัดสินใจนานไหมครับรับงาน
นานมากค่ะคือที่จริงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะเพื่อนบอกผ่านต่อมาตอนที่ตัดสินใจเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยด้วยค่าตัวขนาดนี้คือหนึ่งเราเราเราก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยอย่างน้อยมันก็เป็นอาชีพของเราเงินเนี่ยทุกคนก็อยากได้ถูกไหมแต่ทีนี้เนี่ยมันมีติดตรงที่ว่าต้องเซ็กซี่ทีแรกเราไม่โอเคเพราะว่าคำว่าผับเนี่ย
อา
มันจะดูทำให้เราดูไม่แพงนะคะคือพี่อาจจะเน้นในเรื่องของชุดว่ายน้ำแต่ต้องดูแพงเพราะเนี่ยก็ได้ข้อมูลครบทั้งสี่ข้อก็เลยตัดสินใจว่าเราจะเดินให้แต่ก็ยังมีข้อแม้อีกว่าเพราะว่ามีกระแสเรื่องอายุเยอะแล้วยังโน่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลือกที่จะไม่ฟังแต่สุดท้ายเนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันอาชีพของเราอ่ะเราคงต้องทำแล้วล่ะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเราฟังเสียงนกกามากมายเนี่ยเราจะใช้ชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงอย่างไม่มีความสุขสมัยก่อนเด็กๆรู้รู้สึกมากนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พี่หมออ้อย พี่หมออ้อยอายุขนาดเนี้ยพี่หมออ้อยควรจะภูมิใจ พี่หมออ้อยอะดูดีกว่าเด็กอายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อีก อันนี้ไม่ได้ชม แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง เพราะทุกคนก็จะเจอหมออ้อยตัวจริง สัมผัสได้เสมอและเจอกันบ่อยๆ เจอกันเหมือนเป็นผู้หญิงธรรมดาที่ไม่ใช่ดารานักแสดงนะคะงั้นทุกคนบอกว่าพี่หมออ้อยอะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ไม่ได้กลืนน้ำลายนะจ๊ะ ไม่ได้ถ่ายแบบอันนี้เป็นงานอีเวนต์แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ค่ะ ใช่แล้วเขาก็ตัดสินใจแล้วนะคะ ก็เป็นว่าขอให้มีความสุขกับทางที่เลือกเดินเพราะอนาคตเห็นว่าจะทำธุรกิจด้วย แล้วก็เข้าทางธรรมด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ